ครัวรัตดา อาหารตามสั่งอาหารซีฟู้ด อาหารอีสาน เพื่อนๆบรรยากาศนะฮะ พระสมุทรเจดีย์ มีปลาด้วย นี่ปลาเต็มเลย ครัวรัตดา เป็นชนบทเลยนะแต่คนเยอะมากเพื่อนๆเนี่ย มอเตอร์ไซค์นี่แบบ เยอะมาก บรรยากาศร้านเพื่อนๆชิว อ่ะ มีอะไรบ้างไก่อบโอ่ง ส้มตำ อ่ะ บรรยากาศโอเคเลยเพื่อนๆครัวรัตดา โอ้นี่มุมครัวเพื่อนๆมุมครัวมุมครัว ว้าว อ่ะ signature หน่อยเพื่อนๆ อ่ะ ยินดีต้อนรับค่ะโอ้บรรยากาศได้อยู่ โอ้เอ๊ เนี่ย โอ้ บรรยากาศโอเคเลยเนี่ย โอ้ในมุมห้องน้ำ อยู่ในสระเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห บรรยากาศ เลือกได้เลือกได้ นะครับทีมงานป๋าจอร์จอินดี้เนี่ยเจ้านายนั่งเกาหัวเนี่ยเป็นบึงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยบึง โอเคนะบรรยากาศ อ่ะโอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหาร โอ้ที่เล่นเด็กๆทำได้ดี ว้าว เนี่ยนี่หลังเวทีอ่ะเพื่อนๆอ้าวเขาเปิดไฟแล้ว เนี่ยเรานั่งอยู่มุมนี้เพื่อนๆ ส่องเมนูมา
หมูตกครก
หมูต่อครก
ตกครก
ตกไปในครกแล้วครับเพื่อนๆโอ้บรรยากาศไม่ธรรมดาเพื่อนๆ เจ้านายไปที่ไหน นะ